ถ้าใครขยับนะ ถ้าใครขยับผมจะยิง แต่ว่าถ้าใครไม่ขยับผมจะไม่ยิงนะ ไป เอาขยับ โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม supersus เหมือนเดิมนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราไปเล่นเป็นบทบาท sniper กันนะครับทุกคน ผมมี sniper ไหมไปดูก่อนนะ sniper เป๊ะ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 ไม่มี เอามาเลย โอเค sniper ของเรา ถ้าใครขยับนะ ถ้าใครขยับผมจะยิง แต่ว่าถ้าใครไม่ขยับผมจะไม่ยิงนะ ขอเป็นนะครับ คุณ sniper ผมจะไม่ยิงเลยปล่อยต่อซ้ายเสีย ไอ้นั้นผมก็จะไม่ยิง เป็นไงผมเป็นคนดีอ่ะ โอ้สีนี้มันไม่น่าได้เป็นตัวแฝงไง สีนี้น่าจะได้เป็น เราจะได้เป็น sniper ไหม ไม่น่าได้เป็นนะ เราว่าไม่น่าได้เป็นอ่ะ เห็นไหมเราว่าไม่น่าได้เป็น
My aim is true.
ผมบอกแล้วว่าผมไม่น่าได้เป็น รีบทำไมเนี่ยเราเนี่ย ใครขยับเป็น เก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 ไม่ได้พูดอะไรนะ ไม่ได้พูดอะไร ไม่พูดอะไร ไม่พูดอะไรเลย มีใครขยับบอไป เอาขยับ ขยับไม่ดีเลย ขยับทำไมเนี่ยเรานี่ ติดมอเตอร์บนไว้ก่อน กินเครื่องดื่มชูกำลังเพื่อความแข็งแรง แล้วก็แข็งแรง เฮ้ย เราเห็นคน เฮ้ย ใครมันทักมา สีน้ำตาลครับ สีน้ำตาลเป็นครับ ไปเลยสีน้ำตาล จอมตะกะ โอ้ สีขาวเป็นจอมตะกะเหรอ อ๋อ โอเค โอ้ไม่แบ็คแจ็ค โอ้ไม่นายทำอะไรลงไปนายทำให้เรามัน <laughs> ขอนี้ไว้ตะกะด้วยแล้วกันน่าสงสัยอะ เราต้องปาดคนหนึ่งแล้วก็ยิงคนหนึ่งอะ ปาดคนหนึ่งแบบไม่ให้มีใครรู้นะคนนั้นเป็นไงล่ะผมบอกแล้วน้ำตาลมันเป็น โอ้ย ปาดคนหนึ่งยิงคนหนึ่ง ไอ้เขียวเตรียมกดปุ่มอ่ะมันรู้อ่ะ ไม่ได้อะปิดไม่ได้ เอ้าปิดได้ โอ้ยฆ่าไม่ได้โอ้ยฆ่าเรียบร้อย เย่
As it should be.
เขียวเป็นพระราชาแต่โดนให้กลายเป็นสะกดจิตสีขาวเป็นนายอำเภออ๋อเป็นนี่นี่เองโอเคเพราะนั้นเราไปตาต่อไปกันเลยดีกว่า โอ้ได้เป็นสักที นี่ผมเล่นมาเป็น 5 4-5 ตาได้แล้ว กว่าจะได้เป็นเนี่ย ใช่ ถ้าผมลำบากขนาดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะ ผมอยากให้คลิปของผมอ่ะยอดดูถึง1,000อ่ะ ยอดดูแบบคลิปละ1,000อ่ะ ช่วงนี้ถ้ายอดวิวไม่ถึง100ก็ได้แค่50อ่ะ มาได้เวลาโจมตีละ ก่อนโจมตี จะขยับคนจะขยับ ไปละ มีหมอบอก ไม่มีหมอด้วย มีหมอไหม ไม่มีหมอ เฮ้ยปาดกับดักหรือเปล่าครับปาดกับดักหรือเปล่า
กดฟ้ามิ้นหน่อย น่าสงสัยจัดปามิ้นตามกดทุกคนเลย
ไอ้เหลืองมันเป็นบทบาทอะไร
ผมขออนุญาตโหวตฟ้ามิ้น
โอเคฟ้ามิ้นก็ฟ้ามิ้น นี่มันเป็นบทอะไรอ่ะ hunter วางเพลิงนี่เอง
วาง
ปิดประตู ใช่ไม่กี่คนก็ได้แล้วนี่ การชนะน่ะมันง่ายมากเลยนะ ดาวน์โหลดไฟล์หน่อย เอ้าคนตุยเร็วจุง
จะปลูกที่ไหนครับ
ทำไมเมื่อกี้ทำไมคนตุยเร็วจุงอ่ะ ใครปาดเนี่ย double kill ก็ชนะนี่ กดข้ามครับกดข้ามนะ <laughs> ไม่รู้ ผมยังไม่ได้บอกเลยเนี่ยว่าถ้าใครขยับเนี่ยจะโดนยิงเนี่ย โอ้ไม่ได้บอกเลยเสียดายจัง เดี๋ยวผมตาต่อไปเดี๋ยวผมจะยิงให้ ตายหมดเลย โอ๊ยใครปิดประตูอีกแล้วเนี่ยไม่ชอบเลยเนี่ย เปิดประตูให้เราไอ้เหลืองดูท่าแปลกๆนะ ตอนแรกเราเห็นมันไปซ่อนอยู่ตรงนั้นน่ะ สงสัยอะ ไฟ 5 3 2 1ใครขยับ เอ้าคนนี้ขยับ เอ้าคนนี้ก็ขยับ เย่ชนะอีกแล้ว
As it should be.
เย่ MVP แบบเดิมนะครับ โอ้ ก็โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างชอบคลิปนี้หรือเปล่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามนะครับ